น่ะสิเห็นไหมคนคน
ออนชอบไม่ไม่เคยมีใครกล้าว่าออนอย่างนี้มาก่อนเลย
นิสัยก็ไม่ดี
ไม่อย่าอัดได้ไหมกิน
อ่ะเยอะเหรอ
โค
โอ้ยปวดหัวจังเลยอ่ะ
อะไรโอมจะพูดอะไรเมื่อกี้
เนี่ยถ้าอยู่กันเยอะๆแบบเนี้ยแล้วพอเพื่อนๆกลับไปหมดอ่ะ
ดูท่านั่งดูท่านั่งชี้ซะก่อน
ออนเหงาใช่ไหม
มันจะ รู้สึกเหงาอ่ะก็คือแบบถ้าไม่อยู่ก็คือโอเคอะไรได้แต่คือ
ถ้าไม่มาตั้งแต่แรกใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วอยู่กันเยอะๆแล้วไปไปกันหมดอะไรเงี้ย
งั้นก็กลับไป งั้นต่อไปนี้อย่าอย่าเจออีกออนอีก
อย่ามาห้องหญิงออนอีกนะ
ใช่
เอออย่า
ใช่ใช่
ห้ามให้ห้าม
นั่นนั่นคือสิ่งต้องการจะบอกอะ
ไม่มันจะเหงาเงียบ
เหงาเงียบ
มันจะ
อย่าเหงา
เงียบเหงา
เงียบเหงา
อืม
ไหนหัวพูดมั่งก็ได้ไหนหัว
กินอย่างเดียวเลย
พูดแล้วในในในหัวบอกว่าเงียบเหงาเหงา
เขากำลังกินอย่างเดียวเลย
เราแต่งตัวเรียบร้อยเกินไปปะ
เงียบ
ดูดีอ่ะโอมดูดีกว่าใส่กางเกงฟิตๆอีก
ไม่ใช่ แม้แต่กระดุมแขนก็ยังติดอยู่ <laughs> หนาวไงแอร์มันแรง
อะไรนะเมื่อกี้
ไม่คือมันเป็นอย่างนี้ทั้งวันเลยอ่ะกูไม่เอาออกเลย
อุ้ยโอมลงพุงอ่ะนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
เมื่อกี้อมว่าอะไรนะ
นั่นขมแมวอ่ะเมื่อกี้ขมแมวเมื่อ
ลืม
เออ
จะ
กี้พูด
โอมกินข้าวเที่ยงไม่ลงด้วยโอมเครียด
เปลี่ยนกางเกงเหรอ จะเปลี่ยน
เมื่อกี้
เออ
กางเกงหรือห้อย
ออกมาเป็น
เครียดอ่ะ
ขาหรือ
ชั้นอย่างเงี้ย
กินข้าว
อะไรนะ
ไม่น่าเชื่ออมกินข้าวเที่ยงไม่
เที่ยงไม่ลง
เมื่อกี้อมพูดว่าอะไรจะ
ลง
เออโบกินหมดเลย
เปลี่ยนกางเกงหรือห้อยขาหรือว่าจะอะไร
โบเครียดด้วยแต่โบกินหมด
ไม่ทันแล้วเรียบร้อยแล้ว
เนี่ยก็ซัดตอนเย็นเนี่ยให้หมด
คือบอกว่า
เมื่อกี้กำลังคิดอะไรอยู่ก็เลยไม่ได้สนใจฟัง
กินข้าวเที่ยงไม่หมดอ่ะ
เครียดเพราะอะไรตกลง
นั่นไงขอเปลี่ยนกางเกง
ไม่ได้เครียดเพราะผลเพราะบทเรียนเนี่ยเพราะคิดออกแล้วเครียดเพราะต้องกินข้าวกับเด็กเหรอ
เปลี่ยนกางเกงเหรอ
ไม่ใช่คือบอกว่ามันไม่อร่อยด้วยแหละ
อืม
จานละเท่าไหร่นะที่นั่นน่ะ
ออกมากินสวรรค์ได้
ออกไม่ได้ออกไม่ได้เขาไม่ให้ออกเลย
ไม่ไม่ไม่ได้เขาไม่ให้ออก
เอ้า
หรือผอหลอกเราวะ
เด็กออก
เออว่ะ
ผอหลอกเราปะวะ
เขาไม่มีกางเกงผู้ชาย
ทำโทษมั้งไปไม่ไป
ผอบอกว่า โรงอาหารที่นี่มีนะไม่ห้ามออกไปข้างนอก
อืม
วะวะ
ถ้าเราเป็นเดี๋ยวพรุ่งนี้ถามก่อน ถามอาจารย์เนา
ถามใคร
ว่าออกไปกินข้าวนอกได้ไหมเพราะว่าเราไม่เห็นเพื่อนเราเลยอ่ะ
อืม
อีอียี่สิบคนที่เหลือ
อืม
อียี่สิบคนหายหมดเลย
มันไปกินข้าว
เขาไม่มีกางเกงผู้ชายอ่ะกางเกงนี้ได้ปะ
มันมีเราสองคน
Never mind I'll find someone like you
ได้ปะ
ไม่เป็นไร
อืม
เอา
ไม่เกี่ยวกันเลย
ใครนะ
มาเพลงมา พี่ตั๊กเปิดเพลง มันๆหน่อย
Never mind someone like you
หมดแล้ว
นะ
I will find หายเว้ย I will find หาย
ควายหาย
เปิดวีเปิดวี
ทำไมอะดูอะไรอะ
เขาเปิดเรือเฟกโก
เปิดวี
ไม่มี
I meet some someone อยู่ I thinking
แล้วเขาให้หญิงโบสอนเป็นภาษาอังกฤษนะหญิงโบใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
อาจารย์นั่นอะ
ใช่แล้วค่ะ
อาจารย์รสสุโคน
ถูกต้องแล้วค่ะ
ไม่มีเพลงมีอย่างมาก
บ้าพี่นุชเขาก็สอนภาษาอังกฤษตลอดโอ้
ไอ้พูดอังกฤษตลอดเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ
อืม
ก็ดี
ใช่แล้วค่ะ
แล้วมันไม่ได้ยากไง
ไม่ได้ค่ะ
คือพูดผิดพูดถูกเด็กก็ไม่รู้หรอก
แต่ว่าอาจารย์หลังห้องรู้นะคะ
อันนั้นน่ะสำคัญ
อาจจะหลังห้องรู้แล้ว
เด็กไม่ไม่รู้ไม่เป็นไรค่ะไออาจารย์รู้เนี่ยค่ะ
อืม
เราก็ไม่ได้ใช้ใช้ศัพท์ยาก
อืม
ไม่ใช่บอกว่าพูดให้เด็กเข้าใจ
ใช้สับชับใส่เราก็ไม่ได้ชับ
บอกอาจารย์ว่า
ผวนอะ
อาจารย์คะแล้วเด็กมหนึ่งถ้าเกิดพูดภาษาอังกฤษไปแล้วฟังไม่รู้เรื่องอะค่ะ
แล้วอาจารย์อึ้งไปสักพักนะ
อาจารย์ก็เงียบ
คืออาจารย์อยากให้เรา <coughs> พูดภาษาอังกฤษไง
แล้วเราก็ลองดูก่อนพยายามดูก่อน
ลองดูก่อน
พยายาม
คือชีอยากให้บอกว่าเด็กชีอะ
คือไม่ก็บอก
ฟังภาษาอังกฤษรู้เรื่อง
อาจารย์วสุคนถามว่าสอนเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมบอกว่าที่หนูเรียนมาหนูก็เรียนมาเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วค่ะคือหนูสอนภาษาไทยไม่เป็น
งั้นเราก็ไม่ต่างจาก อี พี
อืมหนูสอนภาษาไทยไม่เป็นแต่ว่าหนูมีปัญหาตรงที่ว่าถ้าเด็กมันฟังไม่รู้เรื่อง
อืมไม่